อัครพลเป็นคนง่ายๆ เขาไม่ได้ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาต้องการชีวิตที่มีความสุข เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่หมดไปกับการนั่งหย่อนดากที่โซฟาตัวเดิม เติมป๊อปคอร์นเข้าไปในรูบนหน้า และในระหว่างที่เขากำลังเชียร์ทีมแมนยูอยู่นั้น เขาก็มองหากระดาษชำระที่จะเอามาเช็ดปาก อ๋อ เอานี่แล้วกัน ถุงเท้านี่แหละ ใช้ได้เหมือนกัน ฮึม สะอาดเอี่ยม ชีวิตเรียบง่ายจริงๆ อัครพลเป็นคนที่ชอบเข้าครัวทำอาหาร และวันนี้เขาจะโชว์การทำเมนูสุดโปรด นั่นก็คือปลานึ่งมะนาว และทันใดนั้นเองเขาก็รู้ตัวว่าเขาลืมอะไรบางอย่างไป ลืมใส่มะนาวนั่นเอง ไหนดูในตู้เย็นสิ มีไหมมะนาวเนี่ย ไม่มีมะนาว แม่ลืมซื้อได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย อ่ะ ปิด ไม่มีมะนาว มันจะเป็นปลานึ่งมะนาวได้ยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย อ่า คนเรียบง่ายนี่นา ไม่มีมะนาวไม่เป็นไร ใช้นี่เลย มะขาม เปรี้ยวเหมือนกัน แม่ จากปลานึ่งมะนาวก็กลายเป็นปลานึ่งมะขาม เป็นคนง่ายๆ สบายๆจริงๆ อัครพล มื้อนี้เขามีอาหารมากมายหลายเมนูวางอยู่เต็มโต๊ะ ทำไมรู้สึกมันฝืดๆคอ เหมือนอยากจะซดอะไรสักอย่าง ช้อนก็ดันไม่มี จะให้เดินไปหยิบก็ดูจะเป็นการใช้ชีวิตที่ยุ่งยากก็ใช้ส้อมนี่แหละ ยังไงดี ไม่สะใจเลย เฮ้ย ฮะ มีหลอดนี่นะ นี่ หลอดจากชาไข่มุกนี่แหละ เต็มปากเต็มคำดีจริงๆ ว่าแล้วก็ดูดอีกสักปืดแม่อ่ะ ส้อมไม่ต้องใช้แล้วหยิบแดกเลย ขี้แตกจนได้เฮ้ย แสบดากจริงๆ ว่าแต่ เอ๋ ยังไงเนี่ย ไม่มีทิชชู่เฮ้ยให้ตายสิ อ๋อ ฮ่าฮ่าไม่ใช่ปัญหา เป็นคนง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย เช็ดตูดก็ง่าย เอ้ยเรียบง่ายสบายดาก นี่แหละคืออัครพล คนง่ายๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ เปลี่ยนยางทั้งสี่เส้นเลยใช่ไหมครับ ครับ เปลี่ยนหมดทั้งสี่เส้นเลยครับ เป็นคนง่ายๆอ่ะ ใช้ยางอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะครับ อ๋อ รถ อี วี น่ะ ต้องใช้ยาง อี วี เท่านั้น แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ อยากรู้ใช่ไหมงั้นไปฟังเลย แม่ก็ต่างสิครับ ต่างตรงที่แบตเตอรี่หนัก ยางรถไฟฟ้าก็ต้องรับน้ำหนักได้มากกว่า เพื่อไม่ให้เสียงยางดังเข้ามารบกวนสองรูเอียสของคุณ เพราะฉะนั้นเสียงรถเงียบ เสียงยางก็ยิ่งต้องเงียบ รถแรงออกตัวเร็ว ใช้ยางธรรมดา มีอัตราการสึกหรอที่เร็วกว่าปกติ ยางรถไฟฟ้ามีแรงต้านการหมุนน้อย ระยะวิ่งไปได้ไกลกว่ายางธรรมดา ขอแนะนำ Linglongเป็นผู้ผลิตยางรถยนต์สำหรับรถยนต์ อี วี เปลี่ยนครั้งหน้าถามหา Linglong นั่นล่ะครับ ชีวิตง่ายๆของอัครพล ง่ายทุกเรื่องยกเว้นเรื่องยางรถยนต์ อี วี